同学们好，老师好。สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็พบกับหนูเหล่าซือนะคะ วันนี้นะคะเราซื่อก็มีคำศัพท์ภาษาจีนนำมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ คำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะในร่างกายของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากคำว่า ร่างกาย ร่างกายภาษาจีนออกเสียงว่า身体身体身体แปลว่าร่างกายนะคะ คำแรกเลยนะคะ โถ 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 แปลว่าศีรษะค่ะ คำที่สองนะคะ เหยียนจิง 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 แปลว่าตานะคะ คำที่สามค่ะ เอ๋อตัว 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 แปลว่า หูค่ะ ต่อไปนะคะ ปีจื่อ ปีจื่อ ปีจื่อแปลว่า จมูกค่ะ ต่อไปนะคะ จุ๋ยป้า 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 แปลว่า ปากค่ะ ต่อไปคำสุดท้ายแล้วนะคะ โส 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 แปลว่า มือนะคะ อ่า เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทบทวนคำศัพท์อีกรอบหนึ่งนะคะ โดยให้เด็กๆนำมือนะคะ จับไปพร้อมๆกับเราซือเลยนะคะ คำแรกนะคะคำว่าร่างกายนะคะ ออกเสียงว่า身体身体แปลว่าร่างกายค่ะ คำแรกนะคะ โถ โถ แปลว่าศีรษะค่ะ ต่อไปนะคะ เหยียนจิง เหยียนจิง แปลว่าตานะคะ ต่อไปนะคะ เอ๋อตัว เอ๋อตัว แปลว่า หูค่ะ ต่อไปนะคะ ปีเจอ ปีเจอ แปลว่าจมูกนะคะ ต่อไปนะคะ จุ๋ยป้า จุ๋ยป้า แปลว่าปากค่ะ คำสุดท้ายนะคะ โส โส แปลว่า มือค่ะ อ่ะ และหลังจากนี้นะคะ เราซื่อก็ยังมีเป็นประโยคนะคะ ประโยคภาษาจีนมาให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ มีทั้งประโยคคำถาม แล้วก็ให้เด็กๆตอบนะคะ เริ่มเลยนะคะ 这是什么？这是头。这是什么？ก็แปลว่า นี่คืออะไร 这是头 นี่คือศีรษะ 这是什么？这是眼睛 นี่คือตา 这是什么？这是耳朵 นี่คือหู 这是什么？这是鼻子 นี่คือจมูก 这是什么？这是嘴巴 นี่คือปาก 这是什么？这是手 นี่คือมือ วันนี้นะคะ หนูเหล่าซือนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เสี่ยเสี่ยเหล่าซือ เหล่าซือ再见 บ๊ายบาย。